สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวยเซียนซาอูผ้าโชคมื้อนี้แม่น้อยผ้ารวย กสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาจากอาจารย์เซียนซาอูเนาะค่ะ ลาวพัฒนา มื้อ วันที่สิบเจ็ดมื้อวันพุธนั่นก็ ออกตัวเป็นตัวกลับเนาะค่ะเฮ้าให้ไว้ สองตัวบนล่างสี่เจ็ดสี่เก้าห้าแปดสี่แปดห้าเก้าสองเจ็ด ลาวพัฒนาก็ออก สี่เจ็ดหกเจ็ดสี่เนาะค่ะออกเป็นตัวกลับล่างเนาะค่ะ สำหรับเลขเด่นของเฮาหลุดบ่เข่าเนาะค่ะ ก็มาเข่าเลขเจาะ เข่าเป็นตัวกลับ เจ็ดสี่เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้กันแน่บอ คือสิกลับเอาไว้อยู่ดอกตี้เนาะ เอฟ ซี ก็ได้คือสิบ่ตรงปานใดดอกตี้ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งกันต่อเนาะค่ะว่ามื้อวันศุกร์นี้ทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นสิวางแนวทางลาวพัฒนาให้ตัวใด เฮาก็มาไปเบิ่งไปฟังนำกันเตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมกันกับแอดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ เดี๋ยวนี้ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็รออยู่ในสายแล้วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เซียนซาอุ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะ ในประเทศและต่างประเทศเป็นสบายดีบ่เนาะ เราอยู่เมืองไทยอยู่ต่างประเทศเนาะคิดฮอดคิดถึงกันบ่เนาะคือยังมิดจีรีแท้วะ บ่มีผู้คอมเมนต์บ่มีผู้เบิ่งให้เลยเด้นี่เนาะ โอ้ยจะวางได้เนาะ เอฟ ซี ก็ได้มันกันบ่เนาะลาวพัฒนาเฮา วันที่ผ่านๆมาก็ได้
ถือกบ่ถือกก็บ่เห็นบอกเห็นเว้าให้ฟังเลยติ
ถือบ่ถือบ่มี เอฟ ซี ว่าเบิ่งเนาะ บ่มีผู้คอมเมนต์ให้ฟัง ก็สิว่าจังไดเนาะ บ่เฮ็ดก็เฮ็ดไปตาม นี่ละ ตาม เอฟ ซี อยากได้นี่ละ เอ้ายังก็บ่ว่ากันดอก ขอให้ลงให้ได้ เอฟ ซี ได้เล่นได้ม่วนก็พอแล้วละได้ไว้พิจารณา นี่ก็สิซื้อเป่าๆผู้ลางคนก็เข้าไปในเว็บพดเขาเจ้าหลายหลายท่านเสียเงินไปก็เขาคุ้มเขากิมก็บ่ถือก็มีดอก ส่วนมากก็เสียเงินแต่หลายกว่านั่นน่ะ มาหาอาจารย์เจ้าสวูพี่นะ ที่ได้กินซุมื้อนี่นะ
<laughs> อด
เอ้ย
อดตาหลับครับตานอนเฮ็ดให้เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ซุมื้อนี่ติ
โอ้คัก เอฟ ซี ลงทุนซื้อเครื่องมือหลายเด้อมาเฮ็ด เอฟ ซี นี่
<laughs> ขอบใจมาก
เบิดหลายบาทแล้วอืม
เอาใจ
สมมุติก็เบิดหลายเบิดหลายเบิดหลาย เฮ็ดเอาใจ เอฟ ซี นี่ล่ะ ม่วนไปนำ เอฟ ซี ล่ะเห็น เอฟ ซี ได้ก็ดีใจนำ
คันคันบ่ถูก
เออ ผลใจให้รอดเป็นไดเราหมานบ่น้อเล่าพัฒนาเฮา คือมิตรจิลีแต่ว่าคือว่า มีแต่ เมียบอกให้ย่างขา อ่อนบ่น้อ ลาวพัฒนาเฮาถืออยู่ดิ คนใจให้รอดก็ได้ กลับเอาเด้อ เอามาเบิ่งเลขเด่นเฮาลาวพัฒนามื้ออื่นนี่วันศุกร์เนาะ
แม่น
เอาเด่น หกเก้าสอง
เด่นหกเก้าสอง
หกเก้าสอง อืมกะหกเก้าสองบ่ได้ลงน้ำกันเด้อ เอฟ ซี มื้อนี้กะคันสิเล่นก็จัดไปโลดใส่คำกำเป็นได้เด้อเลขสามตัวน่ะหกเก้าสองนั่นน่ะ ก็เล่นพ่วงไปนำแน่ สักสองบาทสามบาทแน่
สิออกใส่กันคือเก้าสองห้าดีติ
เอฟ ซี บ่ เจ้าเมื่ออัน เอฟ ซี บ่มัก บ่มักหกเก้าสองกะ สองหกเก้าจังซี่ เก้าหกสองไงก็เฮ็ดไว้นะ บอกไว้ก่อนเนาะ เอาสองตัว หกเก้าหกศูนย์
หกเก้าหกศูนย์
เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดเก้า
ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์สามศูนย์สี่ หนึ่งสามหนึ่งสี่
เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สาม ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ หนึ่งสามหนึ่งสี่
หนึ่งสาม หนึ่งสี่
แม่น้อยเล่าซาซาได้ เอฟ ซี เล่า เล่าตาบดีอย่าว่าเราเด้อ
ยังนอนนั่นแล้วเดี๋ยวนี้
เลย แล้วเขาแต่ป้าหาหมักแองละเอาสามตัว สี่หกศูนย์สี่ หกศูนย์สี่
สามตัว หกศูนย์สี
หกศูนย์สี่
่
เจ็ด หนึ่งเจ็ด
เจ็ด หนึ่งเจ็ด
แปดสองหก
แปดสองหก
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปด
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
อืมหนึ่งห้าเก้า เอาย้ำอีกอีกรอบนึงเนาะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่า มันกับบริษัทปานใดบางหัน เราผู้เขียนก็เป็น
เดี๋ยว
เป็นอืออาอยู่
เป็นอยากนอนนั่น
ผู้ที่เขียนบ่ถูกนี่ละ
เป็นอยากนอนแหมอย่า
เอา เลขเด่น
อย่า อย่าฟ้าว
เก้าสอง
ขีดเส้นใต้ให้เพิ่นก่อนแหม
เออสุดท้ายก็ขีดเส้นใต้อะไรแม่ ย้ำกันย้ำกันแม่นี่ เอาขีดเส้นใต้ก็ขีดสองตัว
สอง
ขีดเส้นใต้ให้ เอฟ ซี เด้อหกเก้าหกศูนย์เจ็ดเก้าหกเก้าหกศูนย์เจ็ดเก้า
หกเก้าหกศูนย์ เจ็ดเก้า
อืม นี่ละสองตัวเฮาที่ขีดเส้นใต้เนาะ ก็ลองเบิ่งมากับฟันเลย ก็สามตัวก็ หกศูนย์สี่
หกศูนย์สี่
แปดสองหก
แปดสองหก
เก้าสามเจ็ดศูนย์สี่แปด ก็ มีตัวเดียวนี่ละที่สิ ให้ เอฟ ซี เล่นก็ หกศูนย์สี่นี่ละ หกศูนย์สี่แล้วว่าสี่หกศูนย์นี่ละนี่ละตัวนี้ละ
ค่ะ เอาย้ำ
เน้นให้นะ เอาย้ำกะเลขเด่น หกเก้าสองกะนี่ละวิ่งเก้ากับสองนี่ละ เก้ากับสอง ยังไปล่างเนาะ วิ่งไว้ จะมาลักไว้ลักสิบหกเก้าสองเลขเด่นเด้อ สองตัว หกเก้าหกศูนย์ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์ สามศูนย์สี่หนึ่งสามหนึ่งสี่ เลขกับบ่กี่ตัวบ่กี่หางหรอก เอฟ ซี เล่นง่ายงวดนี้ เล่นง่าย หกศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสองหก เก้าสามเจ็ดศูนย์สี่แปด หนึ่งห้าแปดตัวเน้นตัวเด่นให้กะนี่ละกะหกศูนย์สี่ กะล่องกะ อืม
หนึ่งห้าแปดหรือหนึ่งห้าเก้า
เลขสามตัวนะ
แมน
มันนี้ไปเลย หนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้า
ก็จั่งซั้นแหล้ว
ศูนย์สี่แปด ศูนย์สี่แปดหนึ่งห้าเก้ามันบังเนี่ยเดี๋ยวมันบังเนี่ยเนี่ยมันบังนี่มันเลี่ยนหน้าเลี่ยนหลังมันบัง
ก็จั่งว่าแม่นแอดเขียนผิดลงผิด
หก หกศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสองหก เก้าสามเจ็ด ศูนย์สี่แปดหนึ่งห้าเก้า เนี่ยเลข ก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์ถือตัวนะเพราะว่าเลขสามตัวต้องเล่นเด้อซีเด้ออย่าไปว่าบ่เล่นเด้อ ตัวละบาทสองบาทไว้อย่าไปเล่นหลาย เขาเล่นพอไปมือๆเพราะกับมันก็เขาเลยออกมาให้อาทิตย์หนึ่งถึงสามเที่ยเนาะเขาก็ พอรุ่นกันอยู่เล่น ตัวละห้าบาท สามบาทแต่มันก็โอเคอยู่ดิ ถือมากก็มันก็ได้อยู่แหมก็ได้หมุนกันไปเรื่อยๆอยู่มันบ่มันเล่นไปอันเดียวเนาะ
ค่ะ
ของต่างประเทศมันหลายก็ดอกกระเดียเล่นจนครบ แต่อันนี้มันยังดีกว่าของไทยเฮาอยู่เด้ ของไทยเฮาได้สิบห้ามื้อผลทุ่มกันว่าซั่น โอ้ยซุมมาทุ่มมาเอานี่กวยเอาซุมนี่เพิ่นมีกระจายเงินคือกันเนาะ ใจดีคือกัน พวกหาจะไปขูดต้นไม้ให้ไง นั่งอยู่หั่นละมาเอาน้ำเสี้ยนเศร้านี่ น้ำแม่น้อยพารวยนี่เออ เขาต้องไปขูดดอก เมื่อข้าสิมาขูดก็มาขูดน้ำแม่น้อยนี่ละ แม่น้อยเอ้ยจัดให้ในเด้อว่าซั่นน่ะ ออกให้ในเด้อว่าซั่นตอนนั้นตัวขูดน้ำเหล้านี่ละแต่ยี่ดอก
เอาสุดท้ายแล้วอาจารย์
ท้ายสุดสุดท้ายก็ ขอให้ เอฟ ซี เฮาก็ มีความสุขความเจริญ ในการงานเฮ็ดหยังก็ขอ ให้เฮงๆรวยๆทุกผู้ทุกคนไปไสมาไสก็ ให้ ตลอดปลอดภัยการเดินทางเนาะ ไปหาหยังก็ให้ได้สมปรารถนาเนาะ เอฟ ซี เอาเอื้อนเฮาก็ขอให้โชคให้ลาภมาคือเก่าล่ะ
มาลุ้นกัน
เออมาลุ้นกันมันสิออกหัวออกก้อยถือตอกสลบหรือว่าสินับสิบหรือสิแตกก็ไม่รู้แล้วเนาะมุมใด มุมใดสิอยู่สิไปอ่ะ โชคดีโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ ที่มาให้แนวทางลาวพัฒนามื้อ วันศุกร์ ที่สิฮอดนี่เนาะค่ะ